สวัสดีค่ะทุกท่าน ทุกท่านคงเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่า กฎแห่งกรรม ยุติธรรมเสมอ วันนี้เรามีเรื่องกฎแห่งกรรมมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ชื่อเรื่อง ตายเพราะคำสาบานเรื่องที่ผู้เขียนเขียนมานี้ เกิดขึ้นกับหลานของผู้เขียน ที่ชื่อว่า ชัยยา มันเป็นเวรกรรมที่ตามทันตาเห็นจริงๆ ไม่ต้องรอให้ถึงชาติหน้าเลย เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นที่จังหวัดน่าน เรื่องก็มีอยู่ว่า พ่อของชัยยานั้นเขาเป็นคนร่ำรวยในหมู่บ้าน มีที่สวนไร่นามากมาย แต่ออกจะตะนีขี้เหนียวสักหน่อย แต่ก็เพราะความตะนีของเขานี่แหละ ถึงทำให้เขามีความร่ำรวย เขามีลูก4 คนด้วยกัน เป็นผู้ชาย1 คน ก็คือชัยยา และอีก3 คนเป็นผู้หญิง สำหรับเมียของเขาออกจะเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเอามากๆ ต่อมาชัยยาได้ไปพบรักกับหญิงสาวคนบ้านใกล้กัน พ่อก็จัดการแต่งงานให้ ได้อยู่กินกัน จนมีลูกด้วยกัน1 คน ด้วยความที่รักลูกชายมาก จึงไม่อยากให้ลูกต้องไปทำงานที่อื่น เลยหาซื้อรถยนต์ให้ลูกชาย1 คันเพื่อให้วิ่งโดยสารรับส่งผู้คนแถวบ้าน เพราะจะได้อยู่ใกล้บ้านและใกล้พ่อแม่ วันหนึ่ง ผู้เขียนได้ไปว่าจ้างให้ชายาเอารถไปบรรทุกวัวไปส่งบนดอย เพราะจะเอาวัวไปฝากคนที่อยู่บนดอยเลี้ยง พอตอนเช้าของวันนัด ผู้เขียนและชายาก็ช่วยกันเอาวัวขึ้นรถบรรทุกไปส่งบนดอย ขาไปเราเอารถไปคนละคัน ชายากับเพื่อนที่ชื่อสนันไปรถคันที่บรรทุกวัว ส่วนผู้เขียนเอารถไปอีกคัน ขากลับผู้เขียนได้กลับมาก่อน ส่วนชายานั้นหลังจากลงมาจากดอยก็เลยไปหาเพื่อนที่อำเภอท่าวังผา เป็นเพื่อนๆที่วิ่งรถสองแถวด้วยกัน ก็เลยพากันดื่มเหล้าที่บ้านเพื่อน ส่วนสนั่นนั้น ได้แยกทางกับชายาตั้งแต่ลงมาจากดอย ชายานั่งดื่มตั้งแต่2 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืน ก็เมาได้ที่ จึงขอตัวกลับบ้าน พวกเพื่อนก็ขอร้องให้นอนค้างคืนที่บ้านของพวกเขา แต่ชายาไม่นอน เพื่อนๆก็เลยให้กลับ เพราะเห็นว่า ยังพอกลับได้ ชายาขับรถออกจากบ้านเพื่อน มาได้ประมาณครึ่งชั่วโมง พ้นเขตอำเภอท่าวังผา ก็เข้าเขตอำเภอปัว ซึ่งเป็นเขตอำเภอ ที่ผู้เขียน และชัยยาอยู่ เข้าเขตอำเภอปัวมาได้ประมาณ5 กิโลเมตร พอมาถึงปากทางเข้าหมู่บ้าน ซึ่งเป็นทางโค้งนิดหน่อย ได้มีมอเตอร์ไซค์กำลังขับอยู่ข้างหน้า ด้วยความเมา ชายาจึงไม่เห็นรถคันดังกล่าว จึงขับเข้าไปชนอย่างจัง เป็นเหตุให้สองผัวเมีย ที่ขับมาได้รับบาดเจ็บ และมอเตอร์ไซค์ของเขา หักเป็นสองท่อน คนที่บาดเจ็บนั้นนอนสลบอยู่ที่ถนน แต่แทนที่เขาจะช่วยนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาล เขากลับไม่ทำ แล้วยังขับรถหนี เอารถไปซ่อนไว้ที่บ้านเพื่อนของผู้เขียน พอรุ่งเช้าพ่อของเขาก็มาหาผู้เขียน แล้วให้ผู้เขียนไปส่งเพื่อซื้ออะไหล่รถในตัวเมือง จึงได้ถามพ่อของเขาว่า ไปซื้ออะไหล่มาใส่รถคันไหนอีก เขาบอกว่า เมื่อคืนชายาได้ขับรถไปชนกับมอเตอร์ไซค์ ตอนนี้ ได้เอารถไปซ่อนไว้ที่บ้านของนายทองที่กลางป่าโน้น นายทองคือเพื่อนของผู้เขียนเอง ต่อจากนั้นเขาก็หาช่างมาซ่อมรถจนเสร็จ หลังจากนั้น ชายาก็ได้นำรถออกไปขับโดยสารต่อ แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นว่า รถของชายา หายไป ไม่มาวิ่งในวินหลายวัน ตำรวจก็เลยถามว่า รถหายไปเอาไปไว้ที่ไหน ชายาจึงได้บอกไปว่า เอารถไปให้น้าของเขาใช้ ที่อยู่ต่างจังหวัด พอตำรวจมาดูที่รถก็เห็นมีรอยทำสีใหม่ แต่ตำรวจเขาไม่อยากซักถามเท่าไหร่ เพราะเป็นคนมีเงิน และมีอิทธิพลอยู่บ้าง ชัยยาก็ได้บอกแต่ตำรวจว่า ไม่ต้องมาสงสัย ถ้ารถชนคนจริงไม่หนีหรอก เรื่องแค่นี้ ยอมชดใช้อยู่แล้ว แต่ญาติของผู้เสียหาย ปักใจว่าเป็นรถคันนี้ชนแน่นอน และที่สำคัญ คือ แม่ของชัยยาได้ไปสาบานต่างๆนานา อย่ามาหาว่ารถของฉันชน ถ้ารถของฉันชนจริงๆ ก็ขอให้มีอันเป็นไป แม่ของชัยยาไม่เชื่อเรื่องสาบาน แต่จะเชื่อเพียงว่า ใครมีเงินมาก คนนั้นก็ชนะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม จากนั้นมาประมาณปีกว่า ชัยยามีธุระจะต้องเข้าไปในเมือง โดยเอารถคันดังกล่าวขับไป พอขากลับ ชัยยาขับมาคนเดียว โดยไม่มีใครอาศัยมาด้วย เวลานั้นก็ประมาณ3 ทุ่ม พอชัยยาขับรถมาถึงที่เกิดเหตุ รถของชัยยาก็เกิดยางระเบิด พลิกคว่ำลงข้างทาง เป็นเหตุให้กระดูกท่อนคอของชัยยาหัก ผู้ที่อยู่บ้านใกล้เขาเห็นเหตุการณ์ จึงนำตัวชัยยาส่งโรงพยาบาล หมอที่โรงพยาบาลอำเภอปัว ส่งต่อมายังโรงพยาบาลในตัวเมือง หมอได้ช่วยกันเข้าเฝือกคอของชัยยาที่หักไว้ จากนั้นก็จะนำไปส่งที่โรงพยาบาลเชียงใหม่ แต่ชัยยาทนพิษบาดเจ็บที่คอไม่ไหว กระดูกที่เข้าเฝือกไว้ได้เคลื่อนที่ ชัยยาเสียชีวิตลงกลางทาง อย่างความเศร้าโศกให้แก่พ่อแม่เป็นอย่างมาก เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่ผู้เขียนนำมาเล่าให้ฟัง ผลกรรมมันตามทันเห็นจริงๆ ใครที่ก่อกรรมไว้ ย่อมได้รับผลของกรรมนั้นจริงๆ ผู้เขียนก็ไม่ได้มีความอาฆาตพยาบาทใครๆ ที่เล่าให้ฟัง เพราะกฎแห่งกรรมมีจริง เพราะความตระหนี่นี้เอง กลัวว่าจะเสียเงินให้เขา จึงทำให้ลืมคำว่าคุณธรรม ลืมคำว่าเวรกรรม ลืมคุณค่าของความมีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน โดยเฉพาะผู้เป็นแม่ของชัยยา เพราะความเห็นแก่ตัว ห่วงแต่ลูกของตนว่าจะมีความผิด ลงทุนแม้กระทั่งสาบาน โดยไม่คำนึงถึงผลที่จะตามมา สุดท้ายจึงต้องมาเสียใจกับผลกรรมนั้นในที่สุด สำหรับผู้เขียนเองก็อยากจะเห็นมนุษย์เรากระทำแต่ความดี ไม่เบียดเบียนกัน ศีลธรรมในใจต้องมี กระทำสิ่งใดไว้ ควรรับผิดชอบ เพื่อที่จะไม่ได้เป็นเวรเป็นกรรมต่อกัน จะได้เป็นสุขกันพร้อมหน้า กฎแห่งกรรม ยุติธรรมเสมอ